สวัสดีครับ กลุ่มพวกเรากะทิกระท้อนนะครับ วันนี้จะมา สรุปเกี่ยวกับbody language นะครับ จะแบ่งเป็น 3 หัวข้อใหญ่ๆด้วยกันนะครับ คือ 1. การเคลื่อนไหวของร่างกาย 2 นะครับ ใบหน้า 3 ก็เสียงนะครับ ส่วน ของผมจะได้เป็นการเคลื่อนไหวร่างกายนะครับ โอ้ลืมแนะนำตัวไปครับ ของกลุ่มผมก็มีนายณรงค์ชัยนะครับคือผมคนนี้ก็นภัสรุ่งทองเกียรติครับ และอีกคนหนึ่งก็เป็นนันทวุฒิเต็มเกษมครับ ของผมจะได้เป็นการเคลื่อนไหวของร่างกายครับ เป็นยังไงครับ ก็หนึ่งคือการเดิน เดินเร็วก้าวเท้าก้าวเท้าเร็ว แสดงให้เห็นถึงความมีอำนาจนะครับ เหมือนแบบว่าการเดินก็จะมีไหล่เสริมเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นปูตินกับจอร์จบุช ปูตินจะประมาณว่าไหล่ส่ายไปมาแสดงให้เห็นถึงความกระฉับกระเฉงนะครับ ส่วนจอร์จบุชจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวไหล่เท่าไหร่ แสดงให้เห็นถึงความมีอำนาจสงบนิ่งนะครับ สองก็ door game ครับ door game ก็จะประมาณว่า เชิญคุณเข้าประตูไปก่อนเลย ส่วนผมจะเข้าไปเป็นคนสุดท้าย ก็จะประมาณว่าแบบมีอำนาจ เชิญคุณเข้าไปก่อน สามก็การจับมือครับ การจับมือต้องอยู่ทางซ้ายครับ ทางซ้ายของการถ่ายรูปครับ แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้ใหญ่บน สี่ก็การนั่งครับ ไม่นั่งโค้งงอ ต้องนั่งตัวตรงๆ และสังเกตครับ คนที่นั่งตรงกลางส่วนใหญ่ครับ จะเป็นคนที่มีความสำคัญ ห้าก็คือการสัมผัสตัวเองครับ สัมผัสตัวเองยังไงครับ ก็เช่นถูมือแคะเล็บไขว้หลังเล่นนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แสดงถึงแบบว่ากดดันกดดันมากๆประมาณนี้ครับ แล้วก็หัวข้อที่สองก็จะเป็นเพื่อนผมครับ
ใบ ครับหัวข้อที่สองก็คือใบหน้านะครับก็มีดวงตานะครับ ดวงตามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยโกหกใครนะครับ มีความเศร้ามีความกลัวอะไรมันก็จะแสดงออกมาทางดวงตานะครับก็ยกตัวอย่างเช่น ตำรวจเข้าไปจับผู้ร้ายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับตำรวจเห็น พนักงานตำรวจเลยสังเกตที่ดวงตาและใบหน้าเขาตำรวจก็เลยตัดสินใจไม่ยิงพนักงานครับเป็นการตัดสินใจที่ดีมาก ส่วนข้อต่อไปก็คือสีหน้านะครับ อารมณ์และสีหน้าก็จะมี การแสดงออกมาเหมือนกันครับ อารมณ์โกรธสีหน้าก็จะบึ้งตึง อารมณ์ดีสีหน้าก็จะยิ้มแย้มโดยประมาณนี้ครับแล้วข้อต่อไปก็คือ การแสดงออกทางสีหน้าเพียงเสี้ยววินาทีก็คือ แสดงออกมาในขณะที่เรากำลังพูดนะครับ แล้วก็ hot spot ก็คือ สีหน้าที่ไม่ลงรอยกับคำพูดนะครับ ก็คือพูดอย่างแต่ทำสีหน้าอีกอย่างนะครับ แล้วก็หัวข้อที่3ก็คือ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับข้อที่3ก็คือในส่วนของเสียงนะครับสำหรับน้ำเสียงนี่ก็คือเป็นส่วนของการออกลักษณะการพูดของความรู้สึกในการกระทำในบางสิ่งนะครับ ซึ่งดูจากผมก็ได้อาจจะรู้สึกว่าผมมีความตื่นเต้นซึ่งก็เป็นลักษณะท่าทางที่สามารถมองเห็นครับสองในระดับเสียงครับระดับเสียงก็คือเป็นส่วนของ ลักษณะการพูดของระดับ น้ำเสียงที่จะแสดงถึงการตื่นเต้นครับ สามคือจังหวะจังหวะก็คือในบางช่วงที่เราคุยอยู่กับเพื่อนนี้มันอาจจะมีบางช่วงที่เราได้ยินแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่พอใจเราอาจจะพูดแทรกสอด ก็เปรียบเสมือนว่าเรารู้สึกไม่พอใจเราจึงพูดแทรกไปในขณะนั้นครับ สี่ครับความเร็วนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง ของการพูดที่แสดงความรู้สึกอีกแบบครับก็คือ ความเร็ว ครับ คือการตื่นเต้นนั่นแหละครับครับ
ก็กลุ่มเรากะทิกะท้อนก็มีเนื้อหาโดยประมาณนี้ครับขอบคุณครับ